มิชายตรงข้างอะหล่อยเลยอ่ะเฮ้ยขอเบอร์ได้ไหมคะขอเบอร์ได้ไหมคะพุ่มเหรอครับนายเฮ้ยสวยไหมขอเบอร์รองเท้าได้ไหมคะหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ยหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย ใช้แรงงานนี่ไม่ให้โลกเลยเนี่ยใช้แรงงานเนี่ยอะไรอะค่ะตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะไม่ปล่อยเสตียทำไมยังไม่ปล่อยเสตียถ่ายแค่ไอซีนี้เดียวอีนิดเดียวพอเดินหลุดไปพุ้นเนี่ยจะเป็นอิสระแล้ว เธอคือนางแมวโยโซวาเธอคือปีศาจสุดเซ็กซี่เธอกินหลังคาเป็นเอะไเป็นขยายผมไงขยายผมไงไม่เห็นเห็นขยายผมมันมันฟิวฟิวออกฝุ่นแดงฝุ่นด้วยร่องแข็ง คนต่อไป็นไปเอ้าฉันคงฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉันฉันเพื่อนเขาเห็นรู้แล้วอ่ะรักเธอจะได้ไหมรักเธอจะใจไหพาพ่อพี่ค่ะโอกไปโบกไอ้เท่ากันขึ้นแล้วแม่ รอบนี้เลยรอบนี้เหมือนกันเลยไรนีไ้ไม่เป็นได้มไ่เป็นไร <c oughs> พี่เชื่อเรื่องแมงวีตอมตาไหมครับเชื่อครับพี่ประสบตรงนี้มันคือสั์เลียงกัผมเองเฮ้ยพี่เมื่อคืนน่ะ ลิเวร์วผูลแพ้ 5, ห้าสองเวพี่